รู้ข่าวถึงกับช็อก เพิ่งโทรมาขอสิ่งนี้จากมดดำ มดดำเผยถึงซันนี่ทำเอาเพื่อนๆในวงการ ต่างออกมาแสดงความไว้อาลัยให้กับซันนี่ยูโฟ พิธีกรแม่หมอดูดวง นักร้องกันอย่างล้นหลาม หลังจากที่เธอจากไปอย่างสงบภายในคอนโด คาดว่าเสียชีวิตจากโรคประจำตัวไทรอยด์โรคหัวใจ ซันนี่โด่งดังและมีชื่อเสียงจากการเป็นสมาชิกวงยูโฟเป็นกลุ่มบอยแบนด์ทั้งหมด 4 คนจากค่ายคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์ล่าสุด มดดำได้ออกมาเผยถึงซันนี่ยูโฟว่าช็อกมาตั้งแต่เย็นละ เชื่อไหมว่าเดือนกว่าๆหรือไม่ถึงเดือน เขาเพิ่งโทรศัพท์มาหาเองนะว่าขอออกรายการ ก็ไม่ได้คิด เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะ เมื่อก่อนมาออกรายการเราบ่อย แต่เนี่ยเขาบอกเหมือนเขาไม่มีงาน มาขอออกรายการเราหน่อยได้ไหม ไม่รู้ว่าป่วยมีโรคประจำตัวเยอะ เราถึงช็อกนี่ไง ก็คุยกับหนุ่ม พี่หนุ่มนางเพิ่งโทรมาเขาบอกว่า คือวันนี้กรรชัยเล่าให้ฟังว่าอยู่ดีๆกลิ่นออกมา กลิ่นมูลสุนัขอะแล้วเข้าไปดูกันถึงรู้ว่านางไม่สบาย